สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูสะพานที่สร้างใหม่นะครับเป็นสะพานหาดเสี้ยว บ้านใหม่นะครับ ไปพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับผม สร้างเสร็จแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เปิดใช้อย่างเป็นทางการครับแต่รถเล็กมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยก็สามารถข้ามได้ครับ ตอนนี้เขาก็กำลังเก็บงานที่เหลืออยู่นะครับ พา ข้ามไปดูนะครับว่ามันจะไปทะลุ ตรงไหนนะครับ ไปครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกงานเก็บครับ ที่เหลือก็จะเป็นงานเก็บงานตกแต่งครับ ตอนนี้ผมอยู่กลางสะพานครับเดี๋ยวผมจะ มาดูป้ายครับ เขียนว่าสะพานหาดเสี้ยวบ้านใหม่ครับ สร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เป็นแม่น้ำยมครับ พอขับมาตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณสามแยกครับเดี๋ยวผมจะลองตรงไปนะครับว่าจะไปสุดตรงไหนครับ ตรงนี้ดูแล้วรถใหญ่พวกรถ หกล้อสิบล้อคงจะผ่านไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นซอยแคบครับ ถ้าเป็นพวกมอเตอร์ไซค์รถเล็กอย่างพวกรถ กระบะอะไรก็ข้ามได้อยู่ครับพวกรถเก๋งอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองขับไปเรื่อยๆนะครับว่าจะไปสุดตรงไหนครับ ทางออกที่เราจะไป อีกหมู่บ้านหนึ่งครับ อ๋อ ก็จะมาทะลุบริเวณ ซอยนะครับซอยเทศบาลเก้าหรือซอยเก้าครับ ตรงนี้ก็จะไป หมู่บ้านหาดสูงครับส่วนอีกฝั่งนี้ก็จะไปหมู่บ้านป่าไผ่บ้านป่างิ้วครับ ข้างหน้าก็จะเป็นร้านแก๊สครับ ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ เส้นนี้ถ้ามาจากข้ามมาจากฝั่งอาเซียวก็เลี้ยวซ้ายครับ เดี๋ยวผมจะลองขับไปเรื่อยๆว่ามันจะไป ทะลุหรือบรรจบที่ตรงไหนครับ นี่ก็ ขับ รอบบริเวณริมน้ำไปนะครับ ซอยก็จะซิกแซกหน่อย ซอย ซิกแซกครับ ผมขี่มาเรื่อย อ๋อถ้ามา ตรงที่ผม ขับรถมาครับก็จะมาบรรจบตรงที่ตลาดเย็นหาดสูงครับ นี่จะเป็นตลาดเย็นหาดสูงครับมาทะลุตรงนี้พอดี ไปได้หลายทางครับเพราะว่าซอยมันเยอะครับ โอเคครับผมก็ถือว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับในการข้ามอีกฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะได้ไม่ต้องอ้อม ไปข้ามสะพานไกลๆนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ